สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำแกงเผ็ดพริกแกงใต้จากของที่มีอยู่ในตู้เย็นกันนะคะ วัตถุดิบก็มีของที่คุยได้จากตู้เย็นนะคะ มีฟักทอง มีพริกแกงเผ็ด มีกระดูกหมูตุ๋น มีพริก แล้วก็มีมะเขือนะคะ อันนี้มะเขือยาวนะคะ แต่มันโตได้แค่นี้เนาะ อ่ะ แล้วก็ล้างล้างล้างเลยค่ะ ทำไปค่ะ ขอพูดถึงอีมะเขือยาวสีม่วงๆเมื่อตะกี้นิดนึงนะคะ ปลูกไว้ตั้งนานมากละ ปลูกไว้จนต้นมันจะตายอยู่แล้ว มันก็ออกลูกให้เนาะ ออกลูกมาก็ไม่สมประกอบนะคะ เป็นมะเขือยาวแต่ออกมาลูกมาสั้นแค่นั้นนะคะ อ่ะ หมดจากอีมะเขือพูดถึงหมูตุ๋นเมื่อตะกี้หน่อยนะคะ เป็นซี่โครงหมูตุ๋นเนาะ เราซื้อซี่โครงมา แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้หม้อแรงดันนะคะ ตุ๋นไว้ เพราะว่าหม้อแรงดันเนี่ยก็จะใช้เวลาไม่นานในการตุ๋น ก็เราพอตุ๋นเสร็จปุ๊บ เราก็ไม่เอาน้ำนะคะ เราก็แยกเฉพาะเนื้อแบ่งใส่ถุงไว้ แบ่งเป็นถุงอะค่ะ กะให้มันพอดีกับการทำอาหารมื้อหนึ่ง แล้วเราก็แช่ฟรีซไว้ แล้วก็พอเวลาจะใช้งานก็ออกมาจากช่องฟรีซนะคะ ทิ้งให้มันพอแบบคลายตัว คลายความเย็นสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เอาเตรียมมาทำต่อได้เลย ส่วนเจ้าฟักทองเนี่ย ส่วนตัวชอบแบบปอกเปลือกแบบปอกเกลี้ยงๆเลยนะ บางคนอาจจะแบบว่าชอบปอกแล้วแบบเหลือเปลือกไว้บ้างนิดนึง พอเคี้ยวกรุบๆเนาะ ฟักทองอะค่ะ พอปอกเสร็จแล้วก็ล้างให้เรียบร้อย แล้วก็หั่นให้มันพอดีคำนะคะ ไม่ต้องใหญ่มาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานสุก แล้วก็แบบเปลืองแก๊สเนาะ เสียเวลาด้วยนะคะ เราก็จะได้สุกเร็วๆนะคะ ก็หั่นจนเสร็จใช่ไหมคะ แล้วเราก็เตรียมไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปปรุงกันค่ะ เริ่มค่ะ เริ่มตั้งเตาเลยค่ะ จุดแก๊สค่ะ เอ่อ องค์ประกอบอื่นๆที่มันไม่สวยงามก็มองข้ามไปนะคะ ก็เริ่มต้นจากการเอาพริกแกงอะมาคุเลคุเลคุเล เอ่อ คั่วให้กลิ่นมันหอมนะคะ สามบ้านแปดบ้านให้ข้างบ้านเนี่ยฉุนเลย เอาพัดลมมาช่วยเป่าออกไปค่ะ เป่าให้แบบไปถึงสามบ้านแปดบ้านให้ได้ ให้เขารู้ไปเลยค่ะ ว่าเราทำกับข้าวเลิศที่สุดในปฐพี เรื่องสร้างกลิ่นพอได้ที่แล้ว คราวนี้ค่ะ ก็เอาหมูลงไปคนคนคนให้มันเข้ากันเนาะ อ่ะ โอเค เติมน้ำเข้าไปให้พอขลุกขลิกนะคะ โอ้ ขลุกขลิกไปไหมอะ น่าจะต้องเพิ่มนะ อ่ะ เดี๋ยวไปหาน้ำมาเติมซิ โอเค เติมน้ำเข้าไปอีกค่ะ เพราะเราจะทำแกงอะนะคะ เราไม่ได้ทำผัดเนาะ ก็ใส่น้ำเข้าไปอีกนิดนึง อ่า ที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้าค่ะ ก็คือไม่ใส่ผงชูรสค่ะ ไม่ใส่ แต่ว่าปลาร้าคือนัวคัก ซี่โครงหมูตุ๋นที่เอาออกมาจากตู้เย็นทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วอะ พอเอามาตั้งเตาคนโคเลโคเลกับเครื่องแกงแกงแล้วอะ มันก็โอเคนะ อ่า มันก็ค่อยๆ อ่า ละลายลงไปเนาะ แล้วเราก็รอมันอีกสักพักหนึ่งก็คือเข้าที่เข้าทางอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมปรุงรส ชิมรส แล้วก็ใส่ผักลงไปแค่นั้นเอง น้ำแกงเริ่มเดือดอะ ก็ใส่ฟักทองลงไป แล้วก็ ก็เช็คดูว่า เออ ปล่อยมันไปสักพักหนึ่งก็เช็คดูว่ามันสุกหรือยังนะคะ อ่า แล้วก็ใส่อื่นๆเข้าไปเนาะ อย่างมะเขืออะไรเงี้ย มะเขือที่เราได้มาจากต้นของเราอะค่ะ ซึ่ง เอ่อ ทั้งต้นมีคือหนึ่งลูก หนึ่งลูกถ้วน แล้วก็ยาวแค่คืบเดียว แต่ว่ามันเป็นมะเขือยาวนะ อ่ะ รอจนสุกพอได้ที่แล้วเราก็ใส่พริกหยวกลงไปเนาะ ก็คือจริงๆแล้วอะก็เหมือนทำกับข้าวทั่วไปแหละ อะไรที่มันแข็งๆก็ใส่ก่อน อะไรที่มันแบบอ่อนๆที่มันจะสุกง่ายๆก็ใส่ทีหลัง แต่ว่าเราอยากได้ texture ของพริกนิดหน่อยนะคะ โอเค เราก็เติมน้ำเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ให้มันพอได้เป็นแกงเนาะ แล้วก็โยนใบมะกรูดเข้าไปค่ะ หอมฟุ้งไปสามบ้านแปดบ้านจริงๆอ่ะ ตามใจปรารถนาเลยนะคะ คนคนคนให้เข้ากันชิมรส ปรุงก็จริงๆปรุงอะไรไม่เยอะเนาะ ก็แค่รสดี อ่า ทีนี้ถึงคราวจัดจานค่ะ ก็ อ่า ใส่ถ้วยให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราต้องมาลองชิมดูอะ อร่อยไหม อ่า แต่จริงๆก็ชิมมาแล้วแหละ ตอนที่ทำอะ ได้อยู่นะ ได้อยู่ อร่อยเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอคลิปของเรา เราเพิ่งฝึกทำนะคะ ก็ติชมคอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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 ให้ด้วยค่ะ